หัวข้อหลักของเราในวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้นิด้าโพลไปสำรวจคะแนนนิยมการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ 3 ปี 68 นะครับ ภาษาชาวบ้านก็คือว่าณวันที่ถ่ายเนี่ยคนชอบพรรคไหนไม่ชอบพรรคไหนแค่นั้นแหละ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าคะแนนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วเราจะเอายังไงต่อดีนะครับ มาดูที่คะแนนพรรคกันก่อนพรรคส้มเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยได้ 46 คะแนนนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยความนิยมลดเหลือ 33 นะครับ เรียกว่าหายไปเยอะเนาะ ยังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้ ก่อนหน้านี้ 7% ครับ เด้งขึ้นมาเป็น 21.6 พรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้ 11 ขึ้นมาเป็น 13.9 พรรคภูมิใจไทยจาก 9.7 ขึ้นมาเป็น 13 ส่วนรวมไทยสร้างชาติหายไปเยอะครับ จาก 13 เหลือ 6 ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาพูดเอาทีละประเด็นกันแล้วกันนะ ค่อยๆพูดอย่างแรกคะแนนส้มเนี่ยลดเยอะมากนะครับ แน่นอนว่าคำถามคือทำไมมันถึงลดเยอะขนาดนี้ มันก็มีข้อสังเกตเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าถามผมนะ ผมว่ามันคงไม่มีเรื่องไหนที่เหนื่อยเท่ากับเรื่องที่พรรคส้มเนี่ยจำใจต้องไปโหวตให้อนุทินเป็นนายก ซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงจะมีคนประมาณ 13% แหละที่รู้สึกว่าไม่โอเคเลยไม่เลือกอนุทินทำไม ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วผมว่าทั้ง 46% อ่ะ ผมว่าไม่โอเคทุกคนนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมี 12% ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราขอไปพักใจได้ไหม ซึ่งผมเข้าใจว่าคะแนนส่วนใหญ่ก็น่าจะไหลไปในกลุ่มที่บอกว่ายังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้ มันก็ล้อกันมาแหละว่าทำไมกลุ่มคนที่บอกว่ายังหาที่เหมาะสมไม่ได้เนี่ยเพิ่มขึ้นมามากนะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้เนาะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็แดงกับน้ำเงินเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย คือแดงเนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดนึง ถ้าถามผมนะว่าทำไม คืออันเนี้ยฝั่งแดงก็อาจจะมาตีเนียนตีกินว่านี่ไงผลงานฝ่ายค้านของพรรคเพื่อไทยมันทำให้ประชาชนไว้วางใจ ซึ่งผมว่าไม่ใช่หรอก ตอนนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีผลงานอะไรเลย นอกจากผลงานด่าส้มนะครับ ซึ่งผมว่าถ้าคนแบบถอยออกไปจากส้มอ่ะ มันไม่ใช่ทุกคนที่ออกจากส้มแล้วแบบไปหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้ไง บางทีก็ไปแดงบ้างไปน้ำเงินบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าเกิดว่าเราผิดหวังกับพรรคนี้มันก็ต้องแบบไปลงที่ไหนสักที่หนึ่งแหละ แต่ถ้าเป็นเรื่องของภูมิใจไทยเนี่ยผมว่ามันเด้งขึ้นมาค่อนข้างเยอะจาก 9 ไป 13 เนี่ยเพิ่มมาประมาณ 4% แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแค่ 2 นะครับ ซึ่งผมว่าอีกนิดนึงจากภูมิใจไทยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณอนุทินได้เป็นนายกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าใครได้เป็นนายกเนี่ยความนิยมจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ มันจะมีคนแบบว่าชอบใครก็ได้ที่เป็นรัฐบาลอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ตอนนี้คือแบบเละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะครับ พรรคแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับ ความนิยมจาก 13 เนี่ยหายไปเหลือ 6 ก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าพรรคที่คือแบบกลุ่มสุชาติก็ไปกลุ่มคุณธนกรก็ออกอะไรเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเละนะครับ ผมว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยครั้งต่อไปนี้ไม่น่าอยู่ในสมการการเมืองแล้วนะครับ มาดูคะแนนของแคนดิเดตนายกกันบ้างว่าเขาเนี่ยในเรื่องของตัวบุคคลเนี่ยคนเนี่ยชอบใครมากกว่ากันนะ อันดับ1ครับยังหาคนเหมาะสมไม่ได้นะครับ จาก 19 นะครับขึ้นมาเป็น 27 ก็น่าจะเหตุผลเดียวกับที่แล้วที่แบบว่าเราก็ผิดหวังกับส้มก็มาพักใจกับลังเลไว้ก่อนละกัน ซึ่งแน่นอนว่าคะแนนของคุณเท้งเนี่ยก็ต้องลดลงใช่ไหมจาก 31 เหลือ 22 นะหายไปเยอะนะครับ แต่นี่ครับมามืดครับคุณอนุทินจาก 9.6% เพิ่มขึ้นมาเป็น 20.4 เรียกว่าตัวบุคคลนี่คือเพิ่มขึ้นแบบอย่างเยอะนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณอนุทินเนี่ยไปทำอะไรให้คนแบบสบายใจแต่ผมเดาว่าก็น่าจะมาจากฝั่งที่เป็นฝั่งอนุรักษ์นี่แหละที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็น่าจะชื่นชอบลุงหรือใครสักคนที่อยู่ฝั่งอนุรักษ์ก็อาจจะรู้สึกว่าอนุทินนี่แหละที่เป็นแบบตัวแทนของอนุรักษ์ของจริงเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีนึงว่าคะแนนของฝั่งอนุรักษ์เนี่ยใครที่ลดไปเพิ่มให้กับอนุทินนะฮะนี่ชัดเจนนะครับผมเห็นเลยว่าคะแนนของคุณอนุทินที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมาจากลุงนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยลุงเนี่ยมีคะแนนนิยมอยู่ที่ 12% นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยหายไป6นะครับเหลือแค่ 6% ดังนั้นก็ตีต่างได้เลยว่าคะแนนที่เพิ่มมา 6% เนี่ยน่าจะเป็นของลุงแล้วก็อีก 4% ก็อาจจะหลุดมาจากพรรคส้มก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่น่าจะประมาณนี้แหละแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่น่าสังเกตก็คือว่าคะแนนของคุณอนุทินเนี่ยเพิ่มเยอะกว่าคะแนนของตัวพรรคเพราะว่าคะแนนของคุณอนุทินเนี่ยอยู่ที่ 20% ใช่ป่ะแต่พอมาดูคะแนนพรรคภูมิใจไทยอยู่ที่ 13 นะครับก็เรียกว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมคนแบบชอบอนุทินมากกว่าพรรคภูมิใจไทยอันนี้ผมไม่แน่ใจทีนี้ประเด็นถัดมาคือว่ามันก็คงจะมีคนถามแล้วว่าโอเคพรรคส้มเฮ้ยคะแนนลดนะคะแนนคุณเท้งก็ลดคะแนนพรรคส้มก็ลดเอายังไงต่อดีครับพี่นะครับผมก็มีความรู้สึกว่าก็คงถ้าไปถามพรรคหรือไปถามหัวหน้าเท้งเนี่ยคงจะตอบเหมือนเดิมว่าโพลเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงมันก็สะท้อนความเห็นของประชาชนช่วงนั้นเราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปคือผมว่าเขาคงตอบเหมือนเดิมทุกครั้งคงไม่มีครั้งไหนที่จะตอบแบบหลุดไปจากเนี้ยเพราะว่ามันทำอะไรได้อะคือไม่ว่าโพลมันจะคะแนนเยอะหรือโพลมันจะคะแนนน้อยเราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานอยู่ดีถูกปะแต่อันเนี้ยมันก็อาจจะมีคนมาแบบว่าช่วงนี้คะแนนลดอ่ะเดี๋ยวแบบว่าเราแบบอยู่เป็นสักแป๊บนึงไหมแล้วค่อยไปแบบว่ายึดมั่นอุดมการณ์ไว้ตอนที่แบบคะแนนเยอะๆอะไรเงี้ยคือมันก็คงจะมีคนคิดอย่างนี้แหละแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าพรรคอ่ะก็คงจะไม่อยากจะเลือกทางอะไรสักทางหนึ่งหรอกผมว่าพรรคก็คงอยากจะแบบเอาด้วยกันทั้งคู่ทั้งเรื่องของอุดมการณ์แล้วก็เรื่องของคะแนนนิยมแต่ว่านี่คือการเมืองนะครับบางทีมันก็ต้องแบบมาในจุดที่มันก็ต้องเลือกอะซึ่งผมว่าพรรคการเมืองที่ดีอะมันจะต้องแบบมีกระดูกสันหลังนะไม่ใช่แบบว่าคดไปคดมาแบบนี้มันก็ไม่มีอุดมการณ์นะครับอย่าทำอย่างนั้นเลยเนาะบางทีถ้าเกิดว่าประเทศได้ประโยชน์แต่เราเสียความนิยมอะผมว่ามันก็ต้องทำจะให้แบบว่าเราแบบเอาแต่ผลประโยชน์พรรคความนิยมพรรคแต่ผลประโยชน์ประเทศช่างมันแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ใช่ถูกปะทีนี้มาดูคอมเมนต์มาดูชาวเน็ตกันหน่อยดีกว่าว่าเขาคอมเมนต์ว่าไงบ้างผมว่าหลายๆคอมเมนต์เนี่ยมันก็เป็นที่น่าสนใจเอาคอมเมนต์ที่แบบดังๆโดนดันขึ้นมาเนี่ยเอามาคุยกันดีกว่านะครับคอมเมนต์นึงบอกว่าเร่งหน่อยครับพรรคประชาชนคุณคือความหวังของประเทศที่เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปสู่ยุคใหม่เลือกตั้งเที่ยวหน้าต้องแลนด์สไลด์เท่านั้นไม่งั้นไม่มีวันได้เป็นรัฐบาลแน่นอนอ่ะอันนี้ผมว่าทีละประเด็นประเด็นแรกบอกให้พรรคประชาชนเร่งหน่อยเนี่ยอันเนี้ยผมว่าพรรคเขาก็เร่งมาตลอด คือพรรคไม่เร่งเหรอคืออันเนี้ยผมอาจจะเห็นต่างคือเขาอาจจะมองว่าพรรคไม่ได้เร่งแต่ผมเห็นต่างผมว่าพรรคอะเร่งเต็มที่นะครับซึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าเร่งมากคะแนนมากเร่งน้อยคะแนนน้อยนะเพราะอย่างที่บอกผมว่าเรื่องของความเห็นทางการเมืองอ่ะมันอยู่ที่จังหวะจะโคนมันอยู่ที่สถานการณ์ว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะถูกผู้มีอำนาจเนี่ยบีบให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำหรือไม่ซึ่งนี่คือปัญหาของรัฐธรรมนูญ60ไงรัฐธรรมนูญ60เป็นรัฐธรรมนูญที่สามารถบีบให้พรรคการเมืองเนี่ยทำในสิ่งที่ตัวเองต้องเลือกว่าจะเจ็บมากหรือเจ็บน้อยซึ่งไม่ควรนะครับดังนั้นผมมองว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็เร่งมาตลอดแหละไม่มีตอนไหนที่เขาแบบอยากจะแผ่วหรอกคุณคือความหวังของประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคใหม่โอเคเลือกตั้งเที่ยวหน้าต้องแลนสไลด์เท่านั้นคือผมถ้าเลือกได้ <laughs> ก็คงจะอยากแลนสไลด์นะครับผมว่าทุกคนอยากแลนสไลด์หมดแหละไม่งั้นไม่มีวันได้เป็นรัฐบาลแน่นอน อันนี้ผมอาจจะเห็นต่างนิดหน่อยถามว่าต้องแลนสไลด์เท่านั้นถึงจะให้เป็นรัฐบาลไหมผมไม่คิดอย่างนั้นว่ะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนมีเสียงสักประมาณ230อ่ะก็คงได้เป็นรัฐบาลแหละเพราะว่าอีกขั้วหนึ่งอ่ะที่มีอยู่27อ่ะมันจะเป็นรัฐบาลได้ยังไงก่อนนะครับมันไม่สามารถเป็นรัฐบาลที่อยู่ไปได้ถึง4ปีหรอกไอ้รัฐบาลเสียง27อ่ะเพราะว่าเพื่อไทยพยายามจะทำแล้วใช่ไหมรัฐบาลเสียง26ปลายๆสุดท้ายเป็นไงครับล่มเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องไปเป็นสสและจะให้แบบวิ่งไปวิ่งมาวิ่งเข้าสภามาโหวตเนี่ยคือไม่มีทางแบบฟอร์มรัฐบาลที่ดีได้หรอกแล้วอย่าลืมนะว่ามันมีแบบเสียงยิบย่อยที่มันจะไม่ไปกับรัฐบาลอีกนะเสียงยิบย่อยที่จะอยู่กับส้มเนี่ยดังนั้นผมว่าต้องแยกกันอ่ะดังนั้นผมมองว่าไม่จำเป็นต้องแลนสไลด์ก็น่าจะเป็นรัฐบาลได้แต่ถ้าแลนสไลด์ก็ดีนะครับคือเราก็ยืนยันว่าเราอยากแลนสไลด์อยู่แล้วดังนั้นประโยคนี้มันมีหลายขยักในนั้นมันต้องแงะมาทีละประโยคแล้วก็มานั่งคุยกันทีละประโยคเนาะถัดมานะครับเป็นคอมเมนต์ของช่องกัปตันคนเนิร์ดนะครับส้มคะแนนตกอย่างมากอ่ะอันนี้ไม่เถียงนะครับคะแนนพรรคจากเท่านี้ถึงเท่านี้คะแนนเท้งจากเท่านี้ถึงเท่านี้อ่ะเขาก็เอาตัวเลขมาพูดกันอันนี้เถียงไม่ได้อยู่แล้วเนาะเหตุการณ์ที่มีผลที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องกัมพูชาเพราะเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจและอินมากและพรรคส้มมีประเด็นสมควรเตรียมนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งครับอ่ะมาแงะกันทีละประเด็นเรื่องกัมพูชาเนี่ยผมว่ามันไอ้นี่กันได้อธิบายกันได้ค่อนข้างเยอะแหละคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เดี๋ยวผมอาจจะทำโพลว่า คุณคิดว่าการที่พรรคส้มคะแนนลดเนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรมากกว่ากันระหว่างเรื่องกัมพูชากับเรื่องโหวตอนุทินนะครับเดี๋ยวลองทำโพลดูนะครับคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเขาบอกว่าบุคลากรส้มควรดึงความมุ่งมั่นสมัยก้าวไกลออกมาหาเสียงด้วย Energy Underdog ไม่ใช่ Energy หยิ่งทะนงว่าตัวเองพรรคอันดับหนึ่งเราเห็นว่าพรรคเก่าแก่หยิ่งทะนงคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่แล้วณสภาพปัจจุบันเป็นยังไงมาแงะกันทีละประเด็นพรรคส้มควรดึงความมุ่งมั่นสมัยก้าวไกลออกมาอันนี้ผมเห็นด้วยนะคือผมว่ายิ่งมุ่งมั่นมันก็ยิ่งดีอะแต่ถ้าเทียบกันผมว่าสมัยก้าวไกลก่อนเลือกตั้ง 4-5 เดือนผมว่ามันก็ทรงแบบแย่กว่านี้เยอะนะผมว่าตอนนี้ผมว่าเรื่องของแบบ connection การเข้าถึงประชาชนน่ะผมว่าดีกว่าเยอะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงความมุ่งมั่นน่ะผมว่ารอบนี้ดีกว่าตอนสมัยก้าวไกลเยอะนะครับคือถ้าไปเทียบความมุ่งมั่นสมัยก้าวไกลตอนหาเสียงผมว่าไม่แฟร์เพราะว่ามันเป็นแบบคนละบริบทกันนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ความมุ่งมั่นสมัยก้าวไกลเนี่ยคือตอนไหนเพราะว่าตอนที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบแล้วเป็นก้าวไกลใหม่ๆอ่ะคือตอนนั้นมันก็แบบไม่ได้มุ่งมั่นอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันก็แบบเต็มไปด้วยเหตุการณ์ม็อบใช่ไหมอันนี้ผมว่าต้องถามนิดนึงว่าไอ้ความมุ่งมั่นสมัยก้าวไกลนี่มันตอนไหนเพราะว่ามันมีหลายตอนที่พรรคก็แบบเงียบๆไปนะครับอันนี้เอาเรื่องจริงมาพูดนะหาเสียงด้วย Energy Underdog คือผมไม่แน่ใจว่าเราจำเป็นที่จะต้องหาเสียงด้วย Energy Underdog หรือไม่ไม่รู้อ่ะคือผมว่าหาเสียงไปเหอะคือไม่ผมว่าไม่ต้องใส่ใจหรอกว่าเราจะหาเสียงในนาม Underdog หรือหาเสียงในนามแบบตัวเต็งก็หาเสียงให้มันเต็มที่อ่ะจะด้วยบทบาทไหนผมว่าเรื่องรองนะครับผมว่าประเด็นหลักคือควรจะหาเสียงเต็มที่ใส่เต็มนะครับไปสุดมากกว่าเพราะบางทีถ้าเกิดว่าเราหาเสียงด้วย Energy Underdog แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบหาเสียงแบบขอไปทีเป็น Underdog แบบไม่ใส่ใจผมว่ามันก็ไม่ใช่ดังนั้นผมว่าความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่า Underdog หรือ Leader ผมว่ามันอยู่ที่ความมุ่งมั่นมากกว่าแต่ประโยคที่บอกว่าไม่ใช่ Energy ยิงทนงว่าเป็นพรรคอันดับหนึ่งคือผมว่าพรรคอันดับหนึ่งอ่ะผมว่าเป็นแฟกต์เราไม่พรรคส้มไม่สามารถหลบหนีจากข้อเท็จจริงที่เขาเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้หรอกแต่ถามว่าหยิ่งทะนงไหมผมไม่คิดว่าพรรคส้มหยิ่งทะนงนะผมว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณเท้งหรือคุณไอติมหรือคุณช่อหรือคุณวิโรจน์หรือใครๆก็ตามเนี่ยเขาก็พูดมาจนเมื่อยปากแล้วนะว่าเฮ้ยเราไม่เคยคิดว่าประชาชนเป็นของตายเราไม่แน่ใจเลยด้วยซ้ำว่าครั้งต่อไปเราจะได้เท่าไหร่เราจะเป็นอันดับหนึ่งไหมคือเราไม่รู้ผมว่าคำพูดทำนองนี้ผมก็ได้ยินเยอะนะคืออันนี้ผมเห็นต่างคือผมยังไม่เห็นว่าเขาหยิ่งทะนงมีใครมาหยิ่งทะนงด้วยเหรอว่าแบบโอ้ยครั้งหน้าเราชนะแน่ส่งเสาไฟก็ชนะผมยังไม่เห็นใครพูดอย่างนั้นนะแต่ว่าผมพยายามเข้าใจคนที่พูดว่าเฮ้ยเขาอาจจะพูดด้วยความหวังดีว่าแบบว่าเรารู้ว่าคุณไม่ได้หยิ่งทะนงแต่อย่าไปทำแบบนั้นเลยนะคือเขาอาจจะพูดประมาณนี้ก็ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเราเห็นพรรคเก่าแก่ที่หยิ่งทะนงหลงคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่แล้วนะสภาพปัจจุบันเป็นยังไงเอาอันนี้เห็นด้วย 100% นะครับว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาหยิ่งทะนงว่าแบบเราเก่งเราเยี่ยมมากทุกคนก็ต้องเลือกเราส่งเสาไฟก็ต้องชนะอันนี้พรรคที่พูดว่าส่งเสาไฟก็ชนะเป็นไงอ่ะตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้อยู่ในกระดานทางการเมืองไปแล้วนะครับดังนั้นเรื่องนี้ต้องแงะทีละประเด็นนะครับอ่ะส่งท้ายสักนิดนึงนะครับวันนี้ก็ผมว่าไม่ว่าโพลจะออกมากี่ครั้งบทสนทนามันก็จะออกมาเป็นทรงเดิมๆพรรคแดงพรรคน้ำเงินก็ถ้าคะแนนขึ้นก็ตีเนียนตีกินว่าเราแบบเก่งมากเราทำงานดีมากใช่ไหมส่วนพรรคส้มเนี่ยมันจะมี2แบบถ้าเกิดว่าคะแนนขึ้นโอเคเขาก็ดีใจฮะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ทำงานอย่างเต็มที่ต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าคะแนนลดก็ทำงานอย่างเต็มที่ต่อไปนะมันไม่ใช่ว่าแบบคะแนนเพิ่มแล้วทำงานน้อยหรือคะแนนลดแล้วทำงานน้อยลงไงคือมันก็ต้องแบบไม่ว่าคะแนนจะเป็นยังไงอ่ะมันก็ต้องแบบทำให้ดีที่สุดคือเราต้องแยกการกระทำกับผลลัพธ์ออกจากกันผลลัพธ์เนี่ยเราอาจจะ control มันไม่ได้แต่ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเรามีหน้าที่แบบดูแลการกระทำให้มันดีที่สุดนะครับที่เหลือผลลัพธ์มันก็คงจะดูแลตัวมันเองนั่นแหละซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะฮะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะใครชื่นชอบก็อย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร 063-127-8299 เข้ามานะครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe และประเทศไทยให้เหมือนเดิมบ๊ายบาย